ลุงรอยเล่าเรื่องเล่าทุกเรื่องจากลุงลอย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน พบกับลุงรอยเล่าเรื่อง ไอ้ไข่หรือตาไข่ ที่ระยะนี้ท่านผู้ฟังหลายท่าน เกือบจะทุกภาคของประเทศไทย รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้าน ที่รู้จักไอ้ไข่เป็นอย่างดี ได้เดินทางมาสักการะบูชากราบไหว้ด้วยความศรัทธา ไอ้ไข่หรือตาไข่ที่วัดเจดีย์ตั้งอยู่ที่หมู่ที่7ตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนเคยเป็นวัดร้างที่เชื่อกันว่า สร้างมาเป็นเวลานับพันปี มีเพียงเจดีย์โบราณเก่า ที่รกร้างตั้งอยู่ใกล้กับบริเวณที่สร้างพระอุโบสถในปัจจุบัน จนเมื่อปีประมาณพ.ศ. 2500 จึงมีการบูรณะ วัดเจดีย์ขึ้นมาใหม่ มีพระท่านเข้ามาอยู่เป็นประจำ เป็นที่ปฏิบัติศาสนกิจของชาวบ้านในละแวกนั้น เป็นที่ประดิษฐาน ของพ่อท่านพระพุทธรูปเก่าแก่ที่อยู่คู่วัด มาตั้งแต่ยังเป็นวัดร้าง ไอ้ไข่หรือตาไข่ คือรูปไม้แกะสลักของเด็กชายอายุประมาณ 9-10 ขวบ ตั้งอยู่ในศาลาในวัดเจดีย์ เชื่อกันว่าวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ณวัดแห่งนี้ เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน ตั้งแต่ชาวบ้านละแวกนั้นไปจนถึงต่างจังหวัด ในแถบภาคใต้จากการศรัทธาคำที่ว่า ขอได้ไหว้รับ โดยเฉพาะโชคลาภ และการค้าขาย เรื่องของไอ้ไข่นั้นมีที่มา จากชาวบ้านในแถวนั้นเคยเห็นเด็กวัดวิ่งเล่น อยู่ในบริเวณวัด เมื่อเข้าไปดูก็ไม่พบว่ามีเด็กมาพักอาศัยแต่อย่างใดเหตุการณ์นี้ ปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ ชาวบ้านจึงเรียก ร่างที่ปรากฏว่าเด็กวัด เชื่อกันว่าวิญญาณสถิตอยู่ณวัดเจดีย์แห่งนี้ และเรียกวิญญาณดวงนี้ว่าไอ้ไข่ เพราะวิญญาณดวงนี้ไม่เคยมีใครได้รับความเดือดร้อน เพราะวิญญาณดวงนี้นอกจากจะปรากฏร่างให้เห็นแล้ว ก็อาจจะมีการล้อเล่น กับผู้ที่มาเยือนหรือผู้ที่มาค้างแรมในวัด ไอ้ไข่ จึงเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านและเมื่อมีเรื่องเดือดร้อน เช่นวัวควายของชาวบ้านสูญหายก็มาจุดธูปบนบานขอให้ช่วยกันหาซึ่งมักจะประสบผลเสมอมาตำนานของไอ้ไข่มีหลายเรื่องด้วยกันบ้างก็ว่าไอ้ไข่คือวิญญาณของเด็กที่ติดตามหลวงปู่ทวดเมื่อหลวงปู่ทวดธุดงค์มาถึงวัดร้างแห่งนี้และด้วยรับด้วยญาณของท่านว่าที่นี่มีทรัพย์สินของแผ่นดินอยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่นั้นมาในขณะที่ บางตำนานก็ว่าไอ้ไข่คือเด็กของลูกชาวบ้านที่อยู่ในแถวนั้น เคยวิ่งเล่นอยู่ในวัดมาตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นวัดโบราณ ต่อมาเด็กคนนั้นประสบอุบัติเหตุตกน้ำเสียชีวิต วิญญาณของเด็กคนนั้นซึ่งผูกพันอยู่กับวัดจึงสถิตอยู่ณวัดแห่งนี้ตลอดมา เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2526 พ่อท่านเทิมเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ในขณะนั้นท่านได้สร้างเหรียญบูชาไอ้ไข่รุ่นแรก พร้อมกับพัฒนาวัดเรื่อยมา ในเวลานั้นในพื้นที่ที่ยังมีความเดือดร้อนและเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้มีกองร้อยทหารพรานมาตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวอยู่ที่วัดเจดีย์คืนแรกที่มาพักทหารเกือบทั้งกองร้อยแทบไม่ได้หลับได้นอน เพราะมีเด็กมาเที่ยวหยอกล้อเล่น ดึงแขนดึงขา โดนปืนตีที่ศีรษะบ้าง ล้มราวปืนบ้าง เป็นที่วุ่นวาย รุ่งขึ้นจึงได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านก็ได้บอกเล่าให้กับทหารกลุ่มนั้นได้รับรู้ถึงเรื่องราวของไอ้ไข่ และได้บอกให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นกล่าวถึงดวงวิญญาณของไอ้ไข่ และได้บอกให้ทหารกลุ่มนั้นบอกกล่าวถึงดวงวิญญาณของไอ้ไข่ และเมื่อทำอาหารรับประทานให้แบ่งและตั้งเส้นให้กับไอ้ไข่ เมื่อทำดังนั้นคืนต่อมาก็สงบ ไม่มีเหตุการณ์มารบกวนแต่อย่างใด เมื่อทหารพรานนำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับบุคคลภายนอกฟัง ชื่อเสียงของไอ้ไข่จึงรู้จักกันมากขึ้น จากการศรัทธาไอ้ไข่เป็นที่นับถือมาเป็นเวลายาวนาน จึงมีผู้คนรุ่นหลังล้วนมีวัยน้อยกว่าไอ้ไข่ทั้งสิ้น ซึ่งอาจจะเป็นการลบหลู่จึงควรเรียกเสียใหม่เป็นตาไข่ ซึ่งเป็นที่ให้การนับถือในการเรียกมากกว่า แต่ด้วยความที่ทุกคนที่เคยเรียกไอ้ไข่จนชิน เป็นภาพของเด็กคนหนึ่ง คนส่วนใหญ่จึงเรียกไอ้ไข่เช่นเดิม ในวัดเจดีย์ที่เต็มไปด้วยสิ่งของผู้ที่มาแก้บนด้วยความศรัทธา เช่นรูปปั้นไก่ชน ชุดทหาร หนังสติ๊กของเล่นต่างๆ เป็นต้น ส่วนบริเวณที่จุดประทัดกองสูงเท่ากับภูเขาย่อมๆด้วยเศษประทัด เป็นที่บอกบ่งถึงแรงศรัทธาต่อไอ้ไข่ และแสดงถึงผลสัมฤทธิ์จากผู้ที่มาขอแล้วได้รับสิ่งที่ขอสมความปรารถนา ทุกวันนี้จึงมีผู้คนหลั่งไหลไปขอพรจากไอ้ไข่ เราจะไม่ได้ยินเสียงโฆษณาชักชวนให้ทำบุญ แต่อย่างใด ทุกคนที่มาเลื่อมใสด้วยแรงศรัทธาจริงๆ ทุกวันเสียงประทัดยังดังขึ้นตลอดเวลาทั้งวัน ส่วนวันอังคารและวันเสาร์ก็จะมีกองยาวมาแก้บนแสดงให้ไอ้ไข่ดู วันหนึ่งก็ประมาณ10 รอบกันทีเดียว วัดเจดีย์เจริญรุดหน้าไปด้วยแรงศรัทธาของสาธุชนทั่วทิศ อุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้นสวยงามตระการตามาก ปัจจัยต่างๆที่ชาวบ้านจากต่างจังหวัดหลายจังหวัดและพี่น้องชาวต่างประเทศเดินทางมาทำบุญกันอย่างไม่ขาดสาย ขนาดแจกเหรียญยังต้องเลื่อน เพราะคลื่นมหาชนสับสนเรื่องของบัตรคิว ด้วยแรงศรัทธาของผู้คนที่หลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่อง เข้ามายังวัดเจดีย์และยังเผื่อแผ่ไปถึงชาวบ้านที่อยู่รอบๆวัดได้มีรายได้จากการจำหน่ายเครื่องบูชาวิญญาณเด็กดวงนี้เป็นที่พึ่งพาของทุกคนที่เลื่อมใสด้วยบารมีของเด็กที่เรียกว่าเด็กวัดได้รวบรวมศรัทธาของมวลชนมาสร้างวัดเจดีย์แห่งนี้ขึ้นมาใหม่เป็นวัดที่สวยงาม ให้สาธุชนรุ่นหลังได้ชื่นชมและกราบไหว้บูชาซึ่งจะเป็นการดำรงพุทธศาสนายั่งยืนตลอดไปครับวันนี้ลุงลอยขอนำเรื่องของไอ้ไข่มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังและโอกาสหน้าลุงลอยจะนำเรื่องของไอ้ไข่จากวัดในภาคกลางต่างๆด้วยแรงศรัทธาของมหาชนและเรื่องของโชคลาภที่เห็นได้จริงวันนี้หากถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงลอยด้วยนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ